สวัสดีครับนักเรียนวันนี้คุณครู จะทำการสอนนะครับในวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับเรื่อง ยินดีต้อนรับนะครับ การปฏิบัติตนตามกาลเทศะ การปฏิบัติเทศะนะครับเป็นมารยาทที่บุคคลพึงปฏิบัติในสังคมนะครับ ให้เหมาะสมกับเวลาสถานที่ ทั้งกิริยามารยาทนะครับและวาจา เช่น การแสดงความเคารพ การส่งของ การรับของ การยืน การเดิน การนั่ง และการนอน ตลอดจนการแต่งตัว การแต่งกายนะครับ ให้เหมาะสมกับเวลาและสถานที่ นะครับ การปฏิบัติตนตามกาลเทศะนะครับ
เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามกาลเทศะกันค่ะ การปฏิบัติตนตามกาลเทศะ คือการปฏิบัติตนตามมารยาทที่ดีงาม ทั้งกิริยามารยาทและวาจา ที่บุคคลพึงปฏิบัติในสังคม ให้เหมาะสมกับเวลาและสถานที่ค่ะ เมื่อมีผู้มาเยี่ยมเยียนที่บ้านของเรา นอกจากการแสดงความเป็นเจ้าบ้านที่ดีแล้วนั้น การปฏิบัติตนที่ถูกต้องตามกาลเทศะ จะช่วยสร้างความประทับใจ และได้รับการชื่นชม แก่ผู้มาเยี่ยมเยียนได้อีกด้วยค่ะ แล้วเราจะมีวิธีการปฏิบัติตนอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ เมื่อมีผู้มาเยี่ยมเยียนที่บ้านของเรา สิ่งแรกที่เราควรกระทำนั้นก็คือ การแสดงความเคารพด้วยการไหว้นะคะ เพราะการไหว้นั้นนับว่าเป็นวัฒนธรรมของไทย แสดงถึงการให้เกียรติซึ่งกันและกัน เมื่อเจอญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ที่อาวุโสกว่า ก็แสดงความเคารพด้วยการไหว้ค่ะ ไปไหนมาไหนก็ต้องรู้จักการไหว้นะคะ หรือดั่งคำที่กล่าวว่า ไปลามาไหว้ กระทำได้โดย ประนมมือขึ้น พร้อมกับค้อมตัวลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้ จดที่ระหว่างคิ้ว พร้อมกับกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เมื่อเราต้องยืนสนทนากับผู้ใหญ่นะคะ ในกรณียืนสนทนากับผู้ใหญ่ ให้ยืนห่างในระยะที่เหมาะสมค่ะ โดยยืนตรงเท้าชิด โน้มตัวลงเล็กน้อย มือประสานกันอยู่ต่ำระดับเอวค่ะ การนั่งต่อหน้าผู้ใหญ่ ให้นั่งในลักษณะสุภาพ ยืดตัว เก็บปลายเท้า มือประสานกันไม่เท้าแขนนะคะ และฟังสนทนากับผู้ใหญ่อย่างตั้งใจค่ะ เมื่อผู้ใหญ่ให้ของ แล้วเราจะรับของจากผู้ใหญ่อย่างไรคะ การรับของจากผู้ใหญ่ ของที่จะรับนะคะ มีสองลักษณะคือ ของที่เป็นของหนักกับของเบา ถ้าเป็นของหนักให้รับสองมือนะคะ ส่วนเป็นของเบาให้ถือมือเดียวได้ค่ะ ก่อนรับให้ไหว้อย่างนอบน้อม แล้วกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ในกรณีที่เราต้องเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะ ขณะที่ผ่านผู้ใหญ่ไม่ควรเดินลงส้นหรือมีเสียงดังค่ะ และต้องเดินผ่านในระยะที่ห่างพอสมควร ให้เดินผ่านในลักษณะสำรวม ปล่อยมือไว้ข้างตัว และค้อมตัวเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ รอให้พ้นระยะแล้วค่อยเดินต่อไปนะคะ เรามาดูในเรื่องการแต่งกายกันบ้างนะคะ เพราะการแต่งกายถือว่าเป็นมารยาทที่พึงปฏิบัติให้เหมาะสมกับสถานที่ค่ะ เมื่อเราอยู่ที่บ้านนะคะ การแต่งกายควรเป็นแบบเรียบง่าย แต่ก็ควรให้มิดชิดนะคะ เพราะเมื่อใดที่มีแขกมาเยี่ยมเยือน เราก็จะได้พร้อมออกมาต้อนรับได้ทันทีค่ะ เมื่อเราต้องแต่งกายไปวัดนะคะ ควรแต่งกายให้เรียบร้อยมิดชิด จะเป็นชุดแบบไทย หรือเป็นแบบสากลก็ได้ค่ะ การแต่งกายไปงานอวมงคล หรืองานศพนะคะ ควรแต่งกายในชุดสีขาวหรือสีดำ เพื่อให้เกียรติ และแสดงความเสียใจแก่เจ้าภาพนะคะ การแต่งกายไปร่วมงานมงคลหรืองานรื่นเริงนะคะ เราก็ควรแต่งกายด้วยชุดสีสันที่สวยงาม เพื่อให้เกียรติแก่ผู้จัดงานค่ะ
เมื่อนักเรียนคลิปการปฏิบัติตนตามกาลเทศะจบแล้วนะครับ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะนำไปฝึกฝนและปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับ แล้วเราก็จะมาพบกันใหม่นะครับ ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ